Wedstrijd waar je, denk ik als toeschouwer liever niet naar kijkt. Maar uh, goed, voor ons, we hebben
แอ๊บแบ๊ว
de fase wat we hebben gehad, de jongens die we missen. Twee debutanten erbij, die het allebei goed hebben gedaan.
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ เดือนสุดท้ายของปีแล้ว ผู้ใดบ่ทันได้เฮ็ดทันได้ทำอิหยังทันได้เคลียร์อิหยังกับชีวิตก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำฟ้าวเคลียร์เด้อพี่น้องเด้อ อืม เพื่อความโล่งใจสบายใจเพื่อความสุข ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้องค่ะ เวลาไปเร็วเร็วเด้อีหลี อืม ทางเมืองไทยก็ทำบุญเนาะ ทำบุญก่อนสิ้นปี ปีใหม่ก็ทำบุญอีก ทำบุญส่งท้ายปีเก่า ปีใหม่ก็ทำบุญต้อนรับปีใหม่
Wacht even. Huh?
ประเพณีพุทธศาสนาประเทศไทยเฮาเนาะค่ะเนาะ
Wat?
อืม พี่น้องค่ะ ยายาก็
Ik had dit eerst wel, oké.
ฝากให้ หลานชายเฮ็ดบุญทำบุญอยู่เมืองไทยจ้ะ
Last Christmas, I
อืม
you my heart.
เป็น เป็นความสบายใจความ
Last Christmas, I gave you my heart.
อิ่มใจ ความอบอุ่นใจที่ได้เฮ็ดสิ่งดีๆแหมพี่น้อง
What? Last Christmas, I gave you my heart.
อืม เนาะค่ะเนาะ ยายาก็ มาแบบ
But the very next day, you gaf het away.
มื้อนี้มาแบบขรึมๆ อากาศ อากาศเย็นพี่น้อง
Volgend jaar,
อืม อากาศเย็น อากาศหนาว
I gave it to someone with older.
อืม
Met die virus. Oh my god! Play. Radio.
ทางพี่มืด ไวเด้อพี่น้อง
Oh my god, what the fuck is dit? What the fuck is dit?
เฮ็ดคลิปก็อาจสิเป็นมืดๆ
Waarom is mijn scherm zo...
เปิดไฟก็
Oké. Last Christmas, I gave you my heart.
จั่งใดล่ะ บางคลิปก็เปิด
But the very next day.
ไฟบางคลิปก็ ก็มืดแหน่นิดหน่อย
Last Christmas, I gave you my heart.
แบบนี้ ล่ะอื ม บ่ ว่ากันเนาะพี่
But the very next day.
น้องเนาะ อืม ก็มาเฮ็ดคลิปนิดๆ
Last Christmas,
หน่อยๆทักทาย
I gave you my heart.
พี่น้องยายา
But the very next day.
เอ่อ
Last Christmas,
ประดับบ้าน ตกแต่งบ้านอ่า
I gave you my heart.
ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาส
But the very next day.
กับ
Last Christmas.
เทศกาล อ่า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
Last Christmas, I gave you my heart.
เฮ็ดแล้วเรียบร้อยสบายใจมีความสุข
But the very next day, you got
ต่อไปก็ ชิลๆพักผ่อน
next.
อืม
Jezus.
นี่ล่ะ วิถีชีวิตของยายาก็ได้ มีความสุขไปตามวิถีชีวิตของ เอ่อ หม้องอยู่หม้องเซา <clears throat> หม้องอยู่หม้องเซายายา เป็น เป็นประเทศเป็นพื้นที่หนาวเนาะ อืม เข้าหน้าหนาว ใส่เสื้อกันหนาวอยู่ในบ้าน อืม เตรียมตกแต่งบ้าน ต้อนรับปีใหม่ อืม พี่น้องคะ มีความสุขเด้ยายาตื่นเต้นทุกปีเลย สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ตกแต่งบ้าน เฮ็ดต้นคริสต์มาสเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เป็น เป็นตื่นเต้นเป็นมีความสุขเป็น เป็นอบอุ่นใน ในหัวใจพี่น้องค่ะ <coughs> เพราะว่า ยายาก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ อยู่บ้านเฮาบ้านนอกเฮาก็บ่มีเด้คริสต์มาสอิหยังก็ได้ อืม มาอยู่แกมเพิ่นแกมฝรั่งก็ตื่นเต้นในการเฮ็ดสิ่งนั้นสิ่งนี้ของประเพณีบ้านเพิ่นแหมพี่น้อง อืม
Yeah. Okay, okay.
บ้านเฮาก็เฮ็ดบุญเนาะ อืม พี่น้อง บ่มาเว้าโดนดอกเว้านิดๆหน่อยๆยายา ตกแต่งบ้านแล้วเรียบร้อยมีเวลาว่างนิดๆหน่อยๆก็เลยมาเฮ็ดคลิปนิดๆหน่อยๆทักทายพี่น้องเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ติดตามคลิป ต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ
Sigma.